ภาพจากกล้องวงจรปิดเมื่อเวลาก่อน หกโมงเช้าของวันที่ ยี่สิบหก มกราคม บริเวณปากซอย สิบสาม ถนนพระรามสอง แขวงและเขตจอมทองกทม ทำให้เห็นได้ชัดว่าคนร้ายทั้งสี่คนมาดักรอเหยื่อเพื่อลงมือปฏิบัติการปล้นพระเครื่อง สิบหก ล้าน ก่อนรุ่งสางของทุกวัน นายวิวัฒน์จันม่วง คหบดีย่านบางมดบางปะกอก ในวัย หกสิบสอง ปี เจ้าของตลาดโอเอ ขับรถเบนซ์ออกจากบ้านเลขที่ ยี่สิบสี่ หมู่สอง ถนนพระรามสอง ซอย สิบเอ็ด แขวงและเขตจอมทอง กทม ไปยังปากซอย สิบสาม ริมถนนพระรามสอง เพื่อหาซื้อกับข้าวสำหรับตักบาตรพระ ถือเป็นกิจวัตรประจำวันของคหบดีไม้ใกล้ฝั่งที่สั่งสมบุญบารมีไว้บั้นปลายชีวิตตามแบบวิถีของชาวพุทธ ไม่คาดคิดว่าวันนั้นจะเกิดเหตุร้ายขึ้นกับนายวิวัฒน์ ด้านหน้ารถเบนซ์ที่นายวิวัฒน์จอดอยู่ริมถนนไม่มีใครสังเกตเห็นชายฉกรรจ์ทั้งสี่คนขับขี่รถจักรยานยนต์ฮอนด้าสีขาวและจักรยานยนต์ยามาฮ่าสีชมพูดักรออยู่ สองคนร้ายติดเครื่องรอ ขณะที่อีกสองคนเดินตรงรี่เข้าไปหา ทันใดนั้นหนึ่งในคนร้ายเข้าล็อกคอเขาทันที พร้อมทั้งพูดข่มขู่ต่างๆนานาว่าหากขัดขืนจะทำร้ายให้หนัก ส่วนคนร้ายอีกคนตรงเข้าไปกระชากสร้อยคอทองคำหนัก สิบหก บาท พร้อมพระเลี่ยมทองห้าองค์ ประกอบด้วยพระเลี่ยมทองของสมเด็จพุทธาจารย์โต รุ่นขรัวโตสร้างถวายรอห้า พศสองพันสามร้อยสิบเอ็ด พระซุ้มกอรุ่นแรกพิมพ์ พระผงสุพรรณรุ่นแรก พระผงของขวัญวัดปากน้ำรุ่นสอง และเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังรุ่นแรก พศสองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด มูลค่ากว่า สิบหก ล้านบาทออกไปจากคอ แล้วก็วิ่งไปขึ้นรถคนละคันที่เพื่อนติดเครื่องรออยู่ หลบหนีหายไปอย่างรวดเร็ว หลังจากนั้นไม่ถึง ห้า นาที พันตำรวจโทสมศักดิ์แหลมผู้ พนักงานสอบสวนสน.บางมด ก็ได้รับแจ้งเหตุ เมื่อไปถึงพบนายวิวัฒน์ในสภาพที่ยังตกตะลึงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสดสดร้อนร้อน แต่เนื่องจากเป็นผู้สูงวัย ถูกคนร้ายทำร้ายทั้งร่างกายและจิตใจก่อนจะชิงทรัพย์เอาไป ตำรวจจึงต้องรีบส่งตัวไปที่โรงพยาบาลบางกอกอินเตอร์ แต่โชคดีที่บาดเจ็บเพียงแค่ฟกช้ำที่บริเวณคอเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ภายในห้องสอบสวนสน.บางมด นายวิวัฒน์เข้าให้การกับตำรวจ พร้อมระบุจะนำภาพถ่ายพระเครื่องมูลค่ามหาศาลที่ถูกคนร้ายชิงไป พร้อมสร้อยคอทองคำหนัก สิบบาท มาให้ไวเอาไว้ให้เป็นหลักฐานและติดตามทรัพย์สินเพื่อนำกลับคืนต่อไป หลังเกิดเหตุพันตำรวจเอกจิรศักดิ์ขำคงพันตำรวจเอกเศรษฐศักดิ์ยิ้มเจริญพันตำรวจโทธวัชชัยศรีสุรางพันตำรวจตรีปรเมศเมฆสั้นและสายสืบสน.บางมดเรียกประชุมทีมงานอย่างเร่งด่วนเพื่อคลี่คลายคดีนี้ทันที เบื้องต้นพันตำรวจเอกเศรษฐศักดิ์ระบุว่าคนร้ายน่าจะมาดูลาดเลาก่อนลงมือพอรู้ว่าผู้เสียหายมีทรัพย์สินจำนวนมากจึงมาดักรอแล้วก่อเหตุขณะนี้ได้สั่งการให้ฝ่ายสืบสวนตรวจสอบหาภาพจากกล้องโทรทัศน์วงจรปิดในบริเวณที่เกิดเหตุแล้วรวมทั้งจะสอบปากคำจากพยานเกี่ยวกับรูปพรรณสันฐานของคนร้ายว่าพักอาศัยอยู่ระแวกใกล้เคียงที่เกิดเหตุหรือไม่อย่างไรต่อไป วันรุ่งขึ้นนายวิวัฒน์เดินเข้าให้ปากคำกับตำรวจถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอีกครั้งโดยนำภาพถ่ายพระเครื่องที่ถูกคนร้ายปล้นไปได้ถึงห้าองค์มาให้ตำรวจใช้ประกอบในการติดตามจับกุมตัวคนร้าย นายวิวัฒน์บอกถ้อยคำสำคัญกับตำรวจว่าพระเครื่องที่ตนหวงแหนที่สุดก็คือเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังรุ่นแรกเพราะเมื่อประมาณยี่สิบปีที่แล้วเคยถูกคนร้ายกระหน่ำยิงถึงห้านัดซ้อนที่ตลาดโอเอแต่เหมือนปาฏิหาริย์กระสุนด้านทั้งหมด ในปกติทุกวันกว่า ยี่สิบ ปีแล้วที่ผมจะออกมาใส่บาตรทุกเช้าบริเวณที่เกิดเหตุชาวบ้านย่านนี้รู้จักผมเป็นอย่างดีไม่คิดว่าจะเกิดเหตุร้ายเช่นนี้นายวิวัฒน์ได้ให้การกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ ขณะที่แนวทางการสืบสวนตำรวจลงหาข้อมูลจากพยานที่เห็นเหตุการณ์ทำให้พอได้เบาะแสว่านอกจากคนร้ายทั้งสี่คนที่ขับขี่จักรยานทั้งสองคันมาลงมือแล้วเชื่อว่าน่าจะมีคนลงมือชี้เป้าอีกหนึ่งคนซึ่งจะต้องตรวจสอบจากกล้องวงจรปิดในบริเวณดังกล่าวอีกที ในขณะเดียวกันชุดสืบสวนอีกชุดออกปฏิบัติการลงพื้นที่ตรวจสอบตามโรงรับจำนำและตลาดพระเนื่องจากเชื่อว่าคนร้ายกระทำการตามใบสั่งเพราะตำรวจทราบจากคำให้การของนายวิวัฒน์ว่าหลังจากที่คนร้ายได้สร้อยแล้วได้ชูพระขึ้นพร้อมตะโกนบอกพรรคพวกว่าได้ของมาแล้ว ชุดสืบสวนของสน.บางมดตามแกะรอยแก๊งปล้นพระเครื่องแก๊งนี้ซึ่งทุกคนในทีมค่อนข้างมั่นใจว่างานนี้คนร้ายทำงานตามใบสั่งที่มีเป้าหมายเป็นพระเครื่องของผู้เสียหายโดยเฉพาะเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังมากกว่าที่จะจ้องชิงทรัพย์เพราะไม่เช่นนั้นคหบดีผู้นี้คงเจ็บตัวมากกว่านี้ เบาะแสสำคัญที่ตำรวจได้ในครั้งนี้นั่นก็คือภาพจากกล้องวงจรปิดที่สามารถจับภาพคนร้ายได้ทุกระยะค่อนข้างชัดเจนนั่นก็คือตั้งแต่ก่อนก่อเหตุขณะก่อเหตุและหลังก่อเหตุซึ่งไม่รอช้าชุดสืบสวนได้ตัดสินใจขออนุมัติศาลเพื่อออกหมายจับคนร้ายนั่นก็คือนายอัมพลหรือหนุ่ยศรีคลามอายุ ยี่สิบสอง ปีและนายสุรจิตหรือโจเพียรสมผลอายุ สามสิบหก ปี สองในสี่คนร้ายที่ร่วมกันก่อเหตุปล้นในครั้งนี้ในข้อหาร่วมกันปล้นทรัพย์โดยใช้ยานพาหนะเพื่อกระทำความผิดหรือพาทรัพย์นั้นไปหรือเพื่อให้พ้นจากการจับกุม ถัดมาอีกประมาณเจ็ดวันชุดสืบสวนก็สามารถจับกุมคนร้ายได้โดยจับกุมได้บริเวณหน้าบ้านเลขที่ สี่สิบเจ็ดทับห้าเก้าหก หมู่บ้านร่มเงาไม้ตำบลบางคูรัดบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีพร้อมของกลางสร้อยคอทองคำหนักสิบบาทพระเลี่ยมทองของสมเด็จพุทธจารย์โตรุ่นขรัวโตสร้างถวายรอห้าพศสองพันสามร้อยสิบเอ็ดพระซุ้มกอรุ่นแรกพิมพ์พระผงสุพรรณรุ่นแรกพระผงของขวัญวัดปากน้ำรุ่นสองและเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังรุ่นแรกพศสองสี่หกเจ็ด พันตำรวจเอกจิรศักดิ์บอกว่าการจับกุมครั้งนี้หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ได้ลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบกล้องวงจรปิดบริเวณจุดเกิดเหตุพบว่ามีรูปพรรณใบหน้าคนร้ายสองในสี่คนคล้ายกับนายสุรจิตกับนายอัมพลจึงรวบรวมพยานหลักฐานไปขออนุมัติหมายจับจากศาลอาญาธนบุรีต่อมาเจ้าหน้าที่สืบทราบว่าผู้ต้องหาทั้งสองหลบซ่อนตัวอยู่บ้านหลังดังกล่าวจึงได้นำกำลังเข้าจับกุมบริเวณหน้าบ้านจากนั้นเข้าตรวจค้นภายในบ้านพบสร้อยคอทองคำและพระเครื่องทั้งห้าองค์ซุกซ่อนอยู่ในตู้เสื้อผ้าภายในห้องนอนจึงยึดไว้เป็นของกลางก่อนควบคุมตัวมาสอบปากคำ จากการสืบสวนผู้ต้องหาทั้งสองให้การรับสารภาพโดยนายสุรจิตกล่าวว่ามีคนจ้างพวกตนให้ปล้นพระเลี่ยมทองของนายวิวัฒน์ในวันเกิดเหตุพวกตนทั้งสองพร้อมเพื่อนอีกสองคนนั่นก็คือนายปริญญาหรือเต่า แล้วก็นายธวัชชัยหรือนิวที่ยังหลบหนีอยู่ซึ่งขับขี่รถจักรยานยนต์เข้าไปประกบแล้วปล้นเอาสร้อยคอทองคำพร้อมพระเลี่ยมทองก่อนจะแยกย้ายกันหนีโดยตนได้ค่าจ้างเป็นสร้อยคอทองคำมีน้ำหนักห้าบาทส่วนนายอัมพลได้ค่าจ้าง สองหมื่น บาทได้เงินก็เอาไปใช้เที่ยวเตร่และเล่นการพนันจนกระทั่งมาถูกตำรวจจับในที่สุด ในเวลาต่อมาเจ้าหน้าที่ได้เชิญนายวิวัฒน์จันม่วงอายุ หกสิบสอง ปีผู้เสียหายมาชี้ตัวเพื่อยืนยันผู้ต้องหาทั้งสองคนที่สน.บางมดพร้อมกับบอกว่าปกติจะตื่นไปตักบาตรที่บริเวณดังกล่าวเป็นประจำทุกวันมานานกว่า ยี่สิบ ปีแล้วส่วนพระเครื่องทั้งหมดนั้นมีคุณค่าทางจิตใจของผมมากเนื่องจากก่อนนี้เคยถูกยิงมาแล้วหนึ่งครั้งถูกแทงอีกสองครั้งแต่ก็ไม่เป็นอะไรซึ่งผมเชื่อว่าเป็นเพราะพระคุ้มครองแม้จะเคยมีเซียนพระมาติดต่อขอซื้อแต่ผมก็ไม่ขาย พันตำรวจเอกจิรศักดิ์กล่าวว่าจากการตรวจสอบประวัติของนายสุรจิตพบว่าเคยมีการถูกดำเนินคดีในข้อหายาเสพติดในการครอบครองและค้ายาเสพติดและคดีชิงทรัพย์อีกหลายคดีส่วนนายอัมพลอยู่ระหว่างการหลบหนีหมายจับคดีร่วมกันพยายามฆ่าในท้องที่สน.ราชบูรณะซึ่งหลังจากนี้เจ้าหน้าที่จะติดตามจับกุมผู้ต้องหาที่กำลังหลบหนีอยู่อีกสองคนเพื่อมาดำเนินการตามคดีตามกฎหมายต่อไป ในขณะที่พันตำรวจโทธวัชชัยศรีสุรางรองผู้กำกับสน.บางมดแจ้งว่าหลังเกิดเหตุคนร้ายได้ย้ายบ้านหนีเนื่องจากอ่านข่าวที่สื่อนำเสนอทั้งการติดตามจับกุมภาพจากกล้องวงจรปิดเพราะขณะที่ก่อเหตุคนร้ายไม่รู้ว่าบริเวณดังกล่าวมีกล้องวงจรปิดซึ่งภายหลังเจ้าหน้าที่ตำรวจได้นำภาพจากกล้องวงจรปิดมายังไม่สามารถระบุได้ว่าเป็นใครกลุ่มใดต้องแกะจากรูปพรรณสันฐานจากนั้นจึงให้สายลับนำภาพลงพื้นที่ออกหาข่าวตามสถานที่ต่างๆเข้าไปสอบถามชาวบ้านรวมถึงกลุ่มวัยรุ่นจนมีผู้ให้เบาะแสว่าเคยพบเห็นบุคคลต้องสงสัยดังกล่าว เราจึงเปิดแฟ้มคดีเก่าเพื่อตรวจสอบประวัติซึ่งก็พบว่าก่อนนี้เคยก่อคดีมาอย่างโชคโชนและถึงแม้รูปในแฟ้มคดีประวัติจะเป็นรูปเก่าแต่ด้วยรูปพรรณสันฐานที่ไม่ต่างกันมากนักเมื่อเราคิดว่าน่าจะเป็นคนร้ายกลุ่มนี้ก็ได้ส่งสายลับเข้าไปสืบพร้อมติดตามพฤติกรรมอยู่นานถึงห้าวันเราพบจักรยานยนต์ที่ใช้ก่อเหตุประกอบกับรูปพรรณสันฐานตรงกับหลักฐานที่มีทุกอย่างจึงสั่งการให้พนักงานสอบสวนทำการออกหมายจับและเข้าจับกุมในทันที งานนี้ต้องยอมรับว่าตำรวจใช้เวลาอยู่หลายวันเพื่อสืบเสาะหาคนร้ายแต่สุดท้ายก็ประสบความสำเร็จซึ่งต้องยกผลประโยชน์ให้กับตำรวจทั้งโรงพักและกล้องวงจรปิดที่แม้ไม่รู้จักชื่อและหน้าตาคนร้ายแต่ก็สามารถพิชิตคดีนี้ได้ลงอย่างงดงาม ขอบคุณเพจ เอ็ม จี อาร์ ออนไลน์จากพลิกแฟ้มคดีดัง